สวัสดีค่ะทุกๆคน Hello everyone วันนี้จะมาย่างพริกนะคะ พริกนี่ค่ะฮาลาพิโยนะคะทุกคน จะมาย่างแล้วก็เอาไปตำค่ะ กินกับ เดี๋ยวก็จะมาย่างตับไก่นะคะทุกคน กินกับข้าวเหนียวค่ะ มาดูกันค่ะทุกคน เอาใหม่ โอ้ย ทางนี้ย่างไม่ ใส่ถ่านน้อยเกินไปค่ะทุกคน ย่างไม่ เดี๋ยวรอดูว่าจะสุกให้ไหม ถ้าไม่สุกก็ต้องใส่เพิ่มนะคะเนี่ย ดู พริกยังไม่สุกง่ายหรอกค่ะเนี่ย ต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าใส่ถ่านน้อย คิดอยากกินตับไก่ย่างกับข้าวเหนียวค่ะทุกคนเนาะ ก็เลยจะมาย่างกินกันค่ะ กินคนเดียวแหละค่ะ แฟนเขาไม่กิน แม่แฟนก็ไม่กินค่ะทุกคน อันนี้ก็พริกนี้เผ็ด ก็ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่หรอก แต่ก็คล้ายๆเหมือนพริกหยวก แต่เผ็ดกว่าพริกหยวกหน่อยค่ะ เนาะ พริกนี้มาจากเม็กซิโกนะคะ เขาเรียกว่าฮาลาพิโยค่ะ Not too. โอ้ย หอมค่ะทุกคน หอมน่ากินค่ะ โอ้ อันนี้ไหม้นิดนึง โอ้ย อันนี้ โอ้ย ไหม้นิดนึงค่ะทุกคน เดี๋ยว เพราะว่ามือใหม่ค่ะ เป็นแม่ค้าไม่ได้นะคะเนี่ย <laughs> เป็นแม่ค้านี่ไปหมดเลยเนี่ย ไหม้ค่ะ ก็ไม่ไหม้มากหรอก น่ากินอยู่นะ ย่างอีกข้างนึงให้สุกก่อนค่ะ ยังไม่สุกดีเนาะ พริกก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่ อยู่กับข้างด้านนี้ก่อน ไฟ เดี๋ยวดูก่อน พยายามจะไม่ <laughs> จะย่างให้สุก จะไม่ใส่ถ่านเพิ่มค่ะ เพราะว่า <laughs> ไม่อยากยกออก ไม่อยากใส่ถ่านใหม่ พูดง่ายๆก็คือ <laughs> ขี้เกียจใส่นั่นเองค่ะทุกคน ขยับนี่ไปนิดนึง สีน่ากินค่ะทุกคน ก็หมักธรรมดาเนาะแบบซอสหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลนิดนึง พริกไทยนิดนึงค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ สีน่าทานนะ คิดถึงบ้านเลยค่ะ ถึงบ้านส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างตับไก่ แต่เมื่อวานไปซื้อตับไก่มาไม่ได้ซื้อกึ๋นมาค่ะ มีอยู่ค่ะกึ๋นไก่เนาะ ไตไก่อะค่ะ ไม่ได้ซื้อมาใส่ มาย่างด้วยกัน ไหนมาดูสิ เป็นยังไง พริกก็ยังอันนั้นเท่าไหร่ ไม่นั่นเท่าไหร่นะคะ เราย่างต่อก่อนนะคะทุกคน ดูตับไก่ไหม้หรือเปล่า โอ้ยน่ากินค่ะ น่ากินมากค่ะทุกคนไหม้นิดหนึ่ง บางที่ก็ไหม้นะคะ แต่ก็น่ากินโอ้ยตัวนี้ไหม้ไปหน่อย โอเค ใกล้จะสุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขอตรงนี้ไม่ไหม้ออกอะเนาะไม่ไหม้ออกนิดนึงโอเคพริกอันนี้มันตรงนี้ใกล้จะสุกแล้วค่ะทุกคน สีน่าทานพอดีชอบแบบเกรียมๆหน่อยค่ะ ถ้าแฉะไปก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะทุกคนเนาะเอาแบบพอแห้งๆหน่อยค่ะทุกคนแฉะไปไม่ค่อยชอบกินค่ะ เอาแบบว่าสุกเลยค่ะใกล้จะสุกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็นึ่งข้าวไว้ค่ะอยู่ในบ้านนะคะทุกคน Come on Maggie น้องหมาได้กินตับ ได้กินตับย่าง อยากออกมาข้างนอก Come on Maggie, come here. Come here. Come on. You smell chicken. You smell chicken. Liver chicken, Maggie. มาแล้วค่ะ Come here. Come here. Come here. No, you're not eating. It's mine. It's mine. You not get it. It's mine. No. ได้กลิ่นตับย่างมาแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคนสุกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ น่าทานไหมเอ่ย ถ้าย่างไปกว่านี้ก็จะไหม้แล้วล่ะค่ะ สุกแล้วค่ะทุกคน พริกก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวจะเอาไปตำแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เป็นอันว่าเสร็จนะคะ มาค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคน อีสาน แห่งแดนไกลค่ะ อีสานในต่างแดนนะคะทุกคน ข้าวเหนียว น้ำพริกนะคะ แล้วก็นี่ก็ปลาร้านะคะ จ่อม กุ้งจ่อมนะคะ กับพริก แล้วก็ตับไก่ย่างนะคะทุกคน มาจ้ะทุกคน มากินด้วยกันค่ะทุกคน